ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ เก้า เจาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าสี่ และ เก้าห้า ชุด สาม ตัว ห้าศูนย์เจ็ด และ ห้าเก้าเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ